จังหวัดปัตตานีมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลายพร้อมกับทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และที่นี่ยังมีโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านท่าข้าม ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จเยี่ยมราษฎรณอำเภอปานาเระเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2546 และได้เสด็จตรวจพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์รกร้างว่างเปล่า จึงได้มีพระราชสวนีให้จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่าง เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และผลิตอาหารแก่ราษฎรในพื้นที่ รวมทั้งอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างงานให้กับคนในพื้นที่
พื้นที่ที่นี่มีทั้งหมด 501 ไร่ 2 งานค่ะ ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ทำงานนอกพื้นที่ แล้วก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่สงบอะค่ะ ท่านก็ทรงโปรดจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ให้ชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนี้เข้ามาทำงานค่ะ สมาชิกที่นี่ถ้าเป็นฟาร์มปกติก็ทั้งหมด 141 คนค่ะ แต่ถ้าเป็นในของแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ 19 คน รวมทั้งหมด 160 คนค่ะ คุณภาพของชาวบ้านที่นี่นะคะ ตอนนี้ดีขึ้นได้เรียนรู้จากที่ฟาร์ม แล้วก็กลับไปทำที่บ้านค่ะ บางรายก็สามารถที่ออกไปทำที่บ้าน แล้วก็ มีขายผักให้กับเข้ามาในฟาร์มด้วย ฟาร์มก็จะรับซื้อในส่วนนั้นด้วยค่ะ
สมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่เผยว่า ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่นานนับ 10 ปี นอกจากจะมีรายได้ที่ยั่งยืนแล้ว ก็ได้ความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรแบบผสมผสาน ต่อยอดสู่ครัวเรือน ลดภาระค่าใช้จ่าย มีกินในสิ่งที่เราปลูก ได้แจกจ่ายให้เพื่อนข้างบ้าน และเหลือก็ขายมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
ภูมิใจเราได้มีความรู้ตรงนี้เรา ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็ได้กลับไปทำที่บ้าน นอกจากเราจะสร้างรายได้ให้ครอบครัวแล้ว เรายังกินเอง และกินเองเพราะว่าผักนี่เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
นอกจากที่นี่จะให้โอกาสให้ความรู้ก็ยังไม่ปิดกั้นการทำมาหากินของชาวบ้าน บางคนประสบความสำเร็จนำไปสร้างงานสร้างอาชีพนำกลับมาขายให้ทางฟาร์ม ทางฟาร์มก็รับไว้เป็นการแบ่งปันต่อเติมรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
ก็โอเคค่ะ มีความสุข ที่ได้ มีรายได้ที่นี่ค่ะ แล้วก็สามารถ มีนำความรู้ที่นี่ค่ะ กลับไปพัฒนาที่บ้านได้ด้วยค่ะ ภูมิใจในผักที่เราปลูกค่ะ สามารถเอามารับประทานได้ด้วย เอามาแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านได้ด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะทุกคนที่นี่เขารักที่เขาจะทำตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้ความรู้แล้วก็สอนความรู้ให้เขาแล้วเขาก็กลับไปทำที่บ้าน ก็จะมีต่อยอดของชาวบ้านที่นี่ด้วยอะค่ะ ก็ที่ต่อยอดก็เยอะเหมือนกันค่ะที่นี่มีต่อยอดที่บ้านก็มีปลูกผัก งานเห็ดงานเพาะเห็ดก็มีเลี้ยงด้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรก็มีค่ะ
โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริตำบลท่าข้าม อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี ทำให้คนในพื้นที่ได้ปรับตัวจากความลำบากไม่มีรายได้ ห่างไกลจากบ้านได้กลับเข้าพื้นที่อย่างไม่ต้องลังเล ว่าจะมีงานทำหรือไม่ ที่นี่พร้อมเปิดรับและให้โอกาส พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรอยยิ้ม มีความสุขอย่างยั่งยืน เพียงแค่คุณไม่เลือกงานความสุขก็อยู่ไม่ไกล วันนี้คนท่าข้ามมีรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ในผลผลิตที่พวกเขาได้ลงมือปลูก สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครอบครัวและชุมชน
เหมือนปลูกผักก็ปลูกเขาที่สิ่งที่เขากินเหลือเขาก็ได้แจกจ่ายแล้วก็ได้ขายมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวในส่วนหนึ่งด้วยค่ะผักปลอดสารพิษค่ะไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะเข้ามาซื้อที่ฟาร์มก็ได้ค่ะถ้าอยู่ในเมืองก็ ตลาดของตลาดอย่างตลาดมะกรูดก็ขายแล้วก็ร้านป้าสาวค่ะ ที่นี่ก็จะมีพ่อค้ารอบนี้ก็คือแถวปานาเละเนี่ยพ่อค้าก็จะมารับซื้อที่นี่แล้วก็ไปขายค่ะ